พี่มาโนชจะ บอกเทคนิคนะครับ ในการเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวเอฟ ให้ได้พันธุกรรม ให้พันธุกรรมมันออก เนี่ยพันธุกรรมอย่างเงี้ยพันธุกรรมคือพันธุกรรมเขาก็จะออกมานะครับ ผมว่าหลักการเลี้ยงทำยังไงบ้างนะครับ พี่มาโนชก็คือเลี้ยงยังไงบ้างครับ ผมวัวพวกนี้
ส่วนมากก็ปล่อยแปลงครับแต่ว่า
ปล่อยแปลงหญ้า
แต่ว่าของผมจะไม่เน้นปล่อยทั้งวันนะพี่เน้นเป็นปล่อยวันละสองสามชั่วโมง
ครับผม อ๋อครับ
แล้วก็เอาเข้าคอกนอนอย่างนี้ครับ
ครับ
ก็ส่วนมากก็อาหารไม่ได้อัดเยอะครับไม่ได้ให้เยอะเพราะว่าต้นถ้าอาหารเยอะต้นทุนมันก็มาสูง
ครับผมครับ
ใช่เพราะว่าแล้วก็ราคาวัวทุกวันนี้ก็มันไม่ได้แบบสูงเหมือนแต่ก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็ให้ปกติไป
ครับ อาหารที่เราใช้จะเป็น
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นซีพีครับ
ซี พี ยี่สิบเอ็ด กับ ซี พี สิบหก นะครับ ซึ่งให้วันละ
ถ้าเป็นวัวสาวให้วันละโลถ้าวัวแม่ลูกอ่อนให้วันละสองโลแค่นั้นเอง
อ่า ถือว่าให้ไม่เยอะ
ครับ
แต่ว่า
ไม่
แต่ว่าที่ทำให้วัวมันโตได้ดีน่าจะเป็นเรื่องของหญ้า
ยาก
หญ้าที่มีไม่ขาด
ใช่ครับ
หญ้าเต็มที่นะครับ
แล้วก็การคัดเลือกแม่พันธุ์ก็พันธุกรรมดีๆครับพันธุกรรมดีๆอันนี้ก็มีผลเหมือนกันครับ
ครับ อ่า นี่นะครับผม นอกจากหญ้า นอกจากหญ้าแล้วให้หัวอาหารข้นนะครับ เราจะมีฟางนะครับผม
การให้ทั้งวันให้ทั้งวัน
ครับ ฟาง ฟางให้ทั้งวันนะครับ วัวเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นต้อง ต้องกินฟางทั้งวันอยู่แล้ว อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ที่เลี้ยงวัวให้ได้มูลค่าสูงๆนะครับ เผื่อท่านใดอยากสนใจเอาไปทดลองปรับใช้นะครับผม ว่าผมดูแล้วเนี่ย วัวเอฟที่นี่ทุกตัวมาตรฐานเขาสูง นะครับ เป็นวัว วัวเอฟที่มาตรฐานสูง แล้วก็ขายราคาได้หลักแสนอัพขึ้นนะครับผมนะ